ครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิวพารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับ วันนี้บรรยากาศสดๆเลยนะครับแอดมินจะพาต่อสายโทรสัมภาษณ์ ปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะครับ ปู่ท่านบอกว่าฝันดีแล้วนะครับผมเนาะเดินทางมาจนถึงโค้งสุดท้ายนี้ก็จะเน้นซ้ำแนวทางทั้งหมดนะครับผมของปู่ท่านให้แล้วนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางที่ปู่ให้มาต่องวดนี่ก็ถือว่า เน้นพอสมควรแล้วเนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี้ก็จะเน้นให้อีกสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามแนวทางของปู่อยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังแนวทางของปู่พร้อม ๆ กันเลยนะครับ
ก่อน
ค่ะนมัสการค่ะปู่
เออเดี๋ยวก่อนมามากำลังว่างอืม
ครับก็โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วนะครับปู่วันนี้
ใช่ เออคงสุดท้ายแล้ว
ครับ ตั้งแต่ปู่ปล่อยชุดต่องวดมาโค้งสุดท้ายนี่ปู่ฝันดีไหมครับ
ดีอยู่ดีอยู่
อ๋อครับ
ฝันดีมาก ๆ เลยฝันว่าเขาเนื้องัวให้
อ๋อครับผมใครใคร
เด็กกินงัวละโอ้
ครับปู่
แสดงว่าเขาอีกงวดนี้จักสิเขาตัวไหนตัวละถ้าว่าเขาแท้
โอ้ครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมครับปู่
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยงอน
ครับปู่ครับขออนุญาตถามปู่หน่อยครับ
อืม อืม
ใครใครเป็นคนเอาเนื้องัวมาให้ปู่ครับในความฝัน
ญาติโยม
อ๋อ
อืมมีจะตอนยังไง
โอ้
เสียงว่ามาเจีย
ค่ะ
อืม
เรียกตัวนี้บ้างนะกันคาดว่ามันเข่ายุ่นนะ
อ๋อครับ
อ๋อ
แล้วเขางูหาย
ค่ะ
ครับครับผม
อืม
อ๋อปู่ปู่เอาเลขตัวไหนมาเสี่ยงบ้างครับที่ว่าไปเสี่ยงมาเนี่ยครับปู่
พอเอาเลขศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหกแปดห้านี่ละแค่นี้
อ๋อ
ศูนย์แท้
ครับ ครับปู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหกแล้วก็แปดห้า
ใช่
อืมขออนุญาตถามปู่หน่อยครับแนวทางตัวเลขนี่ปู่ได้มาจากไหนครับปู่
ผีตายทั้งกลมบอกครั้งสุดท้าย
ผีตายทั้งกลมบอกอ๋อครับ
มันบอกที่จริงแล้วมันบอกศูนย์หนึ่งหกตัวเดียวนะ
ครับปู่
แต่กุมารกุมารที่ที่มาด้วยกันเนี่ยมันบอกแปดห้า
หมอแปดห้า
เออลดแต้มนึงก็เป็นแปดแปดสี่แปดห้านี่แหละพยายามลดลดถ้าไม่ลดก็เอาตรงๆเลย
อืม อ๋อครับปู่
เออ
อืมท่าน
เลขแปดแปดห้านี่เป็นของกุมาร
ครับปู่
อืม
อืมถ้างั้นศูนย์หนึ่งห้านี่เอาไหมครับปู่
เอา
เอาด้วย
เอาเอาอืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ศูนย์ไม่เอามาตัดเลย
อ๋อครับครับ
ตัดที่มันดอกหางเดียวคือศูนย์หนึ่งหก
ครับปู่
อืม
อ๋อครับ
ตัดออกเลย
ครับปู่อืมครับแล้วของ
เกียงเกียงแล้ว
กุมารนี่ กุมารจุกให้แปดห้ากับแปดสี่ใช่ไหมครับปู่
อืมใช่
อืมครับ
คือแปดห้าแล้วก็แปดตีตัดลงแต้มหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่ตัดเราก็ยิงตรงเลยล่างบนนะ
อ๋อครับปู่
อืม
ครับก็คือว่า
อันนี้โค้งสุดท้าย
ครับปู่
พี่ปู่ไปเขียนดูนั่นน่ะศูนย์หนึ่งหกนี่ฝันว่าของเนื้อไม้
ครับ
เอามาถวายให้
อ๋อครับปู่
มีแต่ชิ้นใหญ่ ๆ เลย
ครับ
อืม
ครับก็คือว่าปู่ได้เลขมานานแล้วจนได้เอาเลขไปเสี่ยงไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับปู่
เรียบร้อยตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่ อ่า ปู่ได้ตั้งแต่ตีสามนั่นน่ะ
อ๋อครับ
โอ้ค่ะ
ที่ยิงเรือไฟประมาณตีสามน่ะนั่นแหละได้เลย
อืม
ได้เลขแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับปู่
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
ปู่ได้เอา047กับ 14 ไปเสี่ยงบ่ค่ะ
เลยเอามาลงโค้งสุดท้าย เนี่ยมีสองชุดนี่แหละเอาโค้ง
อ๋อ
อืม
สุดท้ายเลย
ครับครับ
ค่ะ
อืม
อืมส่วนตัวนี่ของผีตายท้องกลมได้บอกอะไรปู่เพิ่มเติมไหมครับ
มันไม่ได้บอกมันจะบอกแต่เลขสามตัว
อืม
มันบอกศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่งหกแล้วก็มันกุมารมาบอกแปดสี่แปดห้า
อื
นี่แหละมี
มครับ
มีมีสองคู่นี่แหละที่ที่ที่ยึดอ่ะ
ครับครับ
ที่มั่นใจอ่ะสองคู่เนี่ยแหละอาจจะลงล่างเด้อแต่ถ้าแปดสี่นี่
อืม อืมครับ
มันก็บอกแค่นั้นแหละมันไม่ได้บอกอะไรอีกมากมาย
ค่ะ
ครับครับอืม
บอกแล้วก็ลึกหันหลังกลับ
ครับปู่อืมครับ
อืม
ส่วนตัวนี่ปู่ปู่ชอบตัวไหนมากกว่ากันครับปู่ปู่ชอบเรียกของใครมากกว่ากันครับที่ว่าน้องกุมารกับผีตายท้องกลมมาบอกเนี่ยครับ
มีอะไรถามปู่ไหม ข้าปู่จะเน้น
ครับปู่เน้น
ปู่จะเน้นศูนย์หนึ่งหกตัวเดียว
อ๋อศูนย์หนึ่งหกตัวเดียว
หางเดียวเลย
ครับ
อืมโค้งสุดท้ายแล้วปู่จะเดียว แค่หางเดียวพอ
ครับครับ
ในญาติโยมไปตัดให้เรา
ครับ
ปู่เอาไปเสี่ยงโดนแล้วบ่ค่ะ016กับ8584ค่ะ
ฮะ
ปู่เอาไปเสี่ยงหลายมื้อแล้วบ่ค่ะปู่
เอาไปแจ้งแล้วมันก็หงายอยุตว่ามันหนึ่งมันหงายชัดคือตัวนี้
อ๋อ
อืม
ตัวนี้มันจะชัด
ค่ะ
เวลาเอาไปเชียงไทย
อ๋อ คัน
เออแปดที่แปดหาครับอ่าศูนย์หนึ่งหกนี่ชัดอยู่มันไงมันไงขึ้นมาเบิด
อ๋อ ค่ะ
เออมันว่าได้แต่แค่คือ คือครูนั่นครูนั่นแต่แค่
อ๋อ
ว่ามั่นใจไปไหน
อืมครับ
ก็คือปู่เอาตัวหงายแม่นบ่ค่ะ
เพียงสองมือสามมือเลี่ยงกันแล้ว
ครับ
ถือว่า ถือว่า ได้ได้อยู่
ค่ะ
เออมันมาลักษณะเขาเราได้ได้อยู่แล้ว
อืมครับส่วนนั้น
โค้งสุดท้ายแล้ว
ครับครับแล้วน้องน้องน้องกุมารนี่อยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมครับปู่
เออถือว่า โอ้ย พอบ่จะได้หยังหรอกว่าแต่ว่าบางเพียงกับพังพอกำเพียง
อืมครับ
แล้วจะจะท่าเพิ่นละ
ครับปู่
อืมเดี๋ยวจะท่าเพิ่นเด้อเอฟซีเอฟซีเลย
ครับอืม
แต่ว่ากำเพียงพังเบิด
ครับ
หน้าไม่ทับทับ
อ๋อ ค่ะ
ตามที่มีว่าบ่ได้รับหอดโทรศัพท์
อืมครับปู่
น่าเก็บน้ำกำแพงอยู่
ครับ
นี่ก็บอกญาติโยมนี่เด้อเอ็ดนี่เลยบอกว่าโค้งสุดท้ายได้ชั้นได้ตัวนี้
ครับปู่
แต่ตู้มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือศูนย์หนึ่งหกหางเดียว
อืมครับปู่ศูนย์หนึ่งหก
มันใจเลย
ครับปู่
ไอ้พิจารณา
ครับ
เออก็เลยฟังคลิปนี้ไงญาติโยมมันพิจารณาลองเบิ่ง
ครับอืมก็คือผีตายท้องคมนี่ก็ยังไม่ทันได้ไปไหนใช่ไหมปู่
หืม
ยังไม่ทันได้ไปเกิดใช่ไหมครับยังอยู่ตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหมครับ
เออ นี่ละ มันเจตัวนี้ละ
อืม
เออหลวงปู่ที่ฝากฝังไปทางลูกศิษย์ลูกหาปู่เด้อทางป่าจีนบุรี
ครับ
อ่าป่าจีนบุรีคันได้ฟังคลิปนี้เอ่อจำหลวงปู่ได้บ่เออที่วัดสง่างามที่ไปรอดโบสถ์กันนะ
อ๋อครับ
นั่นละหลวงปู่ดังดังมาจากวัดสง่างามนั่นแหละคราวก่อนน่ะ
อ๋อครับปู่
เออพาญาติโยมไปรอดโบสถ์แล้วก็มานั่งเอาหวยต้นตะเคียน
อ๋อครับ
นั่นแหละเออวัดสง่างามปาจีนบุรี
ครับครับปู่
ที่ เออที่ปู่เคยไปเอาอะแม่นๆน่ะ
อืมครับ
ถูกสามครั้งสอนเลย
โอ้สามครั้งซ้อนเลย
พอครั้งที่สี่อ่ะพอครั้งที่สี่จะไปนั่งอีกญาติโยมก็บอกว่าเจ้ามือเขาจะมาเก็บแล้วหลวงพ่อ
โอ้
ก็เลยเลิกเลยตีรถกลับกลางคืนกลับไปชลบุรีเลย
อืม อ๋อครับปู่
เออเจ้ามือเขาจะมาฆ่า
อืมครับครับ
ตอนนั้นอ่ะ ก็เลยเลิกเลิกจากนู่นมาแต่หลายปีแล้วเนี่ยนี่
ครับปู่
เออแต่ก่อนปู่ไปนั่งเอาที่วัดสง่างาม
อืม
ปราจีนบุรี
ครับครับ
เอ่อต้นตะเคียนเยอะ มีแต่ต้นใหญ่ ๆ ที่หลวงพ่อไปนั่งอ่ะ
อืม ครับปู่
ลูกศิษย์ลูกหาบางคนก็จำได้บางคนก็อาจจะจำไม่ได้เพราะหลายปี
ครับ
เออขอฝากฝังด้วย
ครับปู่
เออถ้าได้ฟังคลิปนี้ก็ พิจารณาไปเล่นดูลองดู
ครับปู่
เออปู่ได้ได้แค่นี้แหละฝากฝังด้วย
ครับครับ
ที่ปราจีนบุรีอะ
ครับปู่
วัดสง่างามที่ปู่ไปไปเอาหวยอะดังๆอะ
อืมถ้าเกิดว่าพูดถึงวัดนี้แล้ว
นั่นแหละไปรอดโบสถ์กันละทีนี้ก็พากันนั่งหวย
ครับครับ
ถูก
อ๋อแสดงว่าปู่ก็มีชื่อเสียงเหมือนกันใช่ไหมเมื่อก่อน
ครั้งที่สามครั้งที่สี่นี่อยู่ไม่ได้
ครับ
หนีกระเจิดกระเจิง
อ๋อครับ
กลับมาชลบุรีนี่
ครับครับอืมแสดง
แต่แก่พารถกลับเลย
ครับปู่อืมแสดงว่าเมื่อก่อนปู่ก็ชื่อเสียงชื่อเสียงดังเหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่ที่มุดมาเนี่ยละ ไม่ได้นั่งเลย อืมอ้าวมีอะไรอีกไหม
ครับก็ผีใต้ท้องกลมก็ไม่ได้บอกอะไรบอกแค่ว่าศูนย์หนึ่งหกแค่นี้ใช่ไหมครับปู่
ไม่ ไม่ไม่เลยไม่เลย บอกครั้งเดียว
อืมครับครับครับ
มันบอกครั้งเดียวหันหลังกลับ
ครับครับปู่ครับ
อืม
อืม
อืมก็
บอกครั้งเดียวว่าหันหลังกลับเลย
ครับครับ
ค่ะ อั่นบอกแต่เลขบ่เว้าหยังแม่นบ่ค่ะปู่
ฮะ
บอกแต่เลขแม่นมแม่นบ่ค่ะบ่ได้บอกอิหยังเพิ่มเติมแม่นบ่ค่ะปู่
บอกไม่ได้บอกยังเพิ่มเติมเลย
อ๋อค่ะ
อืม
มีแค่บอกเลขสามตัวนะครับสองตัวนะครับ ไปเลย
อืมครับก็คือเมื่อก่อนนี่ปู่
อืม ให้พิจารณาเรียนลองเบิ้ง
ครับครับที่เมื่อก่อนปู่ไปขอเลขนี่ปู่ไปนั่งขอเอาอันนี้เข้ามาบอกเองใช่ไหมครับปู่
มาเลยนั่งก็ทำนั่งขอนั่นแหละเดี๋ยวมันก็มาเอง
อ๋อครับ
อืมแต่กู้ข้าวอยู่แล้วจะพักนึงอ่ะ
อ๋อครับครับครับปู่ครับ
มันก็เดินมาบอก
ครับครับ
ประมาณโอ้ห้าทุ่มไปเข้าตีหนึ่งหมดแล้ว
อืมครับครับ
นั่งเอา
ค่ะ
ครับ
นั่งนาน
ครับ
เสียเวลานานหน่อยนึง
ครับครับ
เดี๋ยวสักพักพยายามสมาธิออกแล้ว มันก็สวมร่างเขามาบอก
อ๋อครับปู่
อืม
ครับ
วิญญาณของปู่ออกไปแล้วญาติผีก็เข้า
ครับ
อืมตัวนั้นตัวนี้เด้อ
อื
ปู่
ม
มันจะบอก
ครับ
บอกแค่หางเดียว
ครับปู่ครับก็ขอบคุณปู่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมเนาะ
อืม อืมเดี๋ยวแต่ญาติโยมมึงเออชอบก็ไปเล่นถ้าไม่ชอบก็ฟัง
ครับ ครับ
ฟังหูไว้หู
ครับ
เออสมควรจะลงทุนไม่สมควรก็เราก็ยุติ
ครับ
อืม
อืมเพราะว่างวดนี้
แต่เขาให้มาให้มาหางเดียว
ครับ
ขอย้ำไปเด้อหางเดียวตรงๆเลย
ครับปู่
คือศูนย์หนึ่งหก
ครับ
กุมารทองนี่มันบอกแปดห้าแปดสี่
อืมครับ
ล่างบน
ครับ
อ่ามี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 แค่นี้แหละ
ครับงว
อย่างอื่นไม่เรียก
งวดนี้เป็นงวดที่แปดแล้วใช่ไหมครับปู่
แปด แปดเขียนไว้เลยงวดที่แปด
อืมงวดที่แปด
อ่างวดนี้แหละงวดที่แปดละ
ครับ
ค่ะ
งวดหน้าก็เก้า
โอ้งวดที่
เพิ่นเพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆบ่ค่ะปู่
ลองดู
เพิ่นสิให้ไปอีกเรื่อยๆบ่ค่ะปู่
หืม
เพิ่นสิให้ไปอีกเรื่อยๆบ่ค่ะ
แต่ว่ามันว่าแปดงวดนะปู่ก็จำได้บอกท่านนะนี่แบบนี้
อ๋อครับผม
อ๋อ
มันจะให้ต่องวดแปดงวด
ครับครับครับปู่
แต่ไม่รู้ว่ามันงวดที่แปดนี่งวดนี้เป็นงวดที่แปดมันจะเริ่มต้นใหม่มั้ง
ครับปู่
เริ่มนับ เริ่มนับหนึ่งใหม่มั้ง
ครับ
ไปไปถึงแปดงวด
ครับอืมเดี๋ยวยังไง
มันพูดเองเนี่ย
ครับปู่
ค่ะ
เออปู่ไม่ได้พูดมันพูดเอง
ครับ
โอ้เพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
มันจะให้อีกแปดงวด
อืมครับ
อืม
อะนะครับผมเนาะ
บ้านก็ซื้อให้แล้ว
ครับปู่
ตรงไทยอย่างงามเลย สวยมาก
อ๋อค่ะ
ครับ อืมครับ
มีศาลแล้วเนาะ
คิดว่ามันพอใจไหมพอใจได้
ค่ะ
ครับ
<laughs> ดีใจแรงเนาะค่ะปู่
แปดงวดจำไว้เลย
ครับปู่
ค่ะ
งวดนี้อาจจะเป็นเริ่มต้นใหม่วะงวดที่หนึ่งมั้งหรือยังไง
อ๋อ อ๋อครับ
แปดงวดตรงๆ
อืม ครับครับครับ
ค่ะ
อืม
อืมก็ถ้าว่า FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภอยากจะร่วมบุญกับปู่ก็สามารถติดต่อปู่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม
อืม แล้วแต่จะตาบุญ
ค่ะ
ครับปู่
อืม บุญเกิดบารมีรับ
ครับ
เกิดจิตนั่นแหละอยู่ไว้
ครับปู่
ที่ได้ มาเล่นลองดูบอก FC ด้วยเรียกมาหลายคู่
ครับ
ค่ะปู่
เกิดที่คู่อื่นๆตัดออกไปเลย
โอ
ให้เด็ก้หางเดียว
ครับครับปู่
เอาตัวนี้นะ
เอาโอ้ครับ
เอาที่โค้งสุดท้ายนะ
ครับเอา 016นี่ใช่ไหมครับปู่
ค่ะ
ไอ้เอาตัวนี้นะ
อ
โอื้
มครับ
ค่ะ
ปู่มั่นใจมาก มั่นใจเต็มร้อย
ครับปู่
อืม
อืมครับครับ
เอาด้านล่างเอาทั้งบนเลย
ครับปู่เอาทั้งล่างเอาทั้งบนเลยนะครับ
อืมแล้วคือตะกั่นงัดงัดไว้เผื่อมันลงล่าง
อืมครับครับปู่นะครับผมก็ท้ายคลิปเนาะนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณปู่นะครับผมเนาะที่ได้นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็
อืม
FC ทางช่องนะครับผม
เออฝากลูกฝากหลานไปเผื่อเขาได้เงินได้ทองได้ทำบุญ
ครับปู่
ค่ะ
เป็นเป็นเบาตา
ครับ
ที่นี่เป็นจริงเขาอยู่เนี่ย
ครับ
มาก็ตัวมาหลวงพ่อเอ้ยขอจริงๆสักตัวเถอะปีนี้เขาเยอะ
อือฮึ
พ่อก็พูดไปตามนี่แหละ มันก็ได้
ค่ะ
มันก็ได้เท่านี้
ครับ
เดี๋ยวไอ้ญาติโยมจะเล่น ถ้าเล่นเป็นก็ถูก ถ้าเล่นไม่เป็นก็ไม่ถูก
อื
อย่าไปหวังเลยเลขสามตัวนั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้ที่หกหนึ่งห้าน่ะ
มครับ
ที่พลาดกันมาน่ะถูกก็ถูกน้อย
อ๋อ อืม ครับ ครับ ครับ
เออ
ครับปู่
งวดนี้ปู่ก็ให้ศูนย์หนึ่งหกซื้อหนึ่งหกหกหนึ่งล่างบนนี่ครับ พอแล้วได้แล้วเงิน
อืมครับปู่
โอ้ค่ะผู้งบน้อย
ตัวได้แล้วนะเงินอ่าได้เงินแล้ว
ค่ะ
ครับ ครับ
อืมกับแปดห้าห้าแปดแปดห้ากับแปดตีเนี่ย
ครับ
เล่นล่างบน
ครับ อืม ครับ โอเคเนาะ
เขาเรียกตัวนี้ไปอืมเขาเรียกตัวนี้ไปเสี่ยงทาย
ค่ะ
ครับ
เออเออญาติโยมที่อยู่ข้างวัดเนี่ยเขาฝันว่า
ค่ะ
อีปีงจับมือไหม
โอ
ตัวบักให้ญ่เลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อีปีงตกเออเรียกของหลวงปู่นี่ มาจังหันเมื่อเช้านี่ก็เลยมาเล่าคำไอ้คำฝันน่ะไงให้ฟัง
อืม ครับ
เออพอซื้อเลขแปดสี่แปดห้าหลวงหลวงพ่อฝันว่าอีปิงตัวบักใหญ่เลยจับ จับข้อมือ
อ๋อ ครับ
จับไม่ออกเลยอ่ะ
อืมครับ
อืม
แล้วยังไงก็ไม่ออก
ครับ
แสดงว่าเข้าแล้ว
โอ้คือ
อืมครับ
ปู่ให้มั่นใจ
ฝันดีแท้ค่ะ
อืม
อืมครับ
ปู่ให้มั่นใจ
ครับ
โอ้ตัวขนาดสองสองนิ้วเนี่ยตัวใหญ่มาก
อ๋อ
อืม
ครับปู่
ปิงอ่ะ
ปิงก็ 8 มือก็ 5 เนาะค่ะปู่
นางละถือของปูแล้วปูถือตีถือ
ค่ะ
อืม
เพื่อ
ครับ
อืมแต่คอยเบิ้ง
ครับปู่
เออแต่คอยดูงวดนี้
ค่ะ
ครับ
ปู่คิดว่ามาละมามาแล้วล่ะ
ครับ ครับ
สาธุเนาะค่ะปู่
สาธุครับปู่ ให้ได้มีบุญวาสนาร่วมกันเนาะปู่เนาะ
เอ็ดมินอย่าลืมเล่นลองดูเด้อสักสักสักยี่สิบสามสิบบาท
ครับ ครับปู่ ได้ครับ
แปดแปดห้าแล้วก็แปดปีล่างบนลอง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 เล่นดูตามปูนี่
ครับปู่ครับ
เออเล่นคู่เดียวลองดู เพราะว่าอีปิงเนี่ยปิงตัวใหญ่เลยจับอะ
ครับ ครับ
เออมันปิงตัวน้อย
อืม ครับ
ตัวใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ
เจ็บผวาเลยไอ้ไอ้ไอ้คนที่ฝันนี่ตกใจผวาเลยกลัว
อืม อืม ครับปู่
พอเปิดเลยก็เดิน เลยมาเล่าให้ฟังเช้าเนี่ย
อ๋อ ครับปู่
ว่ากูไม่มั่นใจเลยอะเธอเนี่ย
อืม ครับ
มันพี่ใครอะไรไอ้เข้ามาอีกแล้ว
ครับ
อืมลากบนเนี่ยซื้อรับได้เลย
ครับ
ยังไงมาแน่เป็นมิน
ค่ะ อั่นเทิง
อืม
พ่อว่ามาไหม
เสี่ยงแล้วก็อยู่เนาะค่ะเนาะปู่
เจียงเจียงหรอมันก็อยู่อยู่ไหม
ค่ะ
มันก็เป็นไหนอ่ะมันอยู่ไหม
อืม
อืม ครับ
กูเลยเหมือน
ครับ
อืม
ครับ โอเคเนาะ ท้ายคลิปสำหรับแนวทางของปู่วันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับก็ขอครับก็ขอกราบขอบพระคุณปู่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันและกับท่านผู้ชมทางช่องนะครับ
เป็นอยู่ครับ อืมเอาจุดตรงนี้ก็พอจิสงน้ำตรวจมนต์ไหวพระเนี่ยมาแรงเด้อ
ครับ
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆ
ครับปู่ครับ
เออให้เจริญเจริญนึกวันใดก็ได้อันนั้น
ค่ะ สาธุ
นึกเงินก็ได้เงินนึกทองก็ได้ทองเด้อลังไหลมาเทมาเด้อญาติโยมเอ้ย
ครับ
ส
ครับ
เออขอให้
าธุ
สาธุ
ถูกหวยงวดนี้ให้เป่งๆเลย
ครับปู่
เอา เอาเจริญพรลูกหละ
สาธุค่ะ
ครับสาธุครับปู่ครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขแคนแคนนะครับ งวดนี้รู้สึกว่าปู่จะให้น้อยมากกระชับมากเลยนะครับผมเนาะเน้นแคนแคนโค้งสุดท้ายนะครับผมเลขมี 3 ตัวเนาะแต่ว่าตอนที่ให้มาต่องวดก็เอาไว้เป็นตัวรองให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูก็ได้นะครับผมเนาะแต่ว่าตัวเน้นของปู่นี่อยู่โค้งสุดท้ายนะครับเต็มแคปหน้าจอเลยนะครับ แนวทางปู่ลึกลับโค้งสุดท้ายนะครับผมตัวนี้ในวงกลมเลยนะครับท่านผู้ชม 016 8584 เนาะ06 เป็นของพีท้องกลมเนาะแล้วก็ 85 กับ 84นี่เป็นของน้องกุมารนะครับโค้งสุดท้ายแล้วเน้นแคนๆแค่ในวงกลมนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เป็นแนวทางเนาะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ